ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมพวกผมนะเกมเมอร์โวนะ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft Jurassic ครับผมทุกคนคิดว่าผมจะเลิกทำไหมก็ยังไม่เลิกนะก็ผมทำการเล่นรอบๆไปนิดหน่อยนะฮะโอเคพอเสร็จลงแล้วก็ทำการเล่นรอบๆไปคือจะขยายพื้นที่ครับผมเราจะขยายพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นไง เฟี้ยวนะครับผมก็จะขยายตรงนี้แหละ เพราะว่าผมจะสร้าง จะเพิ่มสเตโกครับผมกับสามเขานะ ให้เป็นคู่ครับผม มันเล็กเกินไปไงก็จะเพิ่มให้หน่อย ก็ยังไม่เสร็จนะผม ตอนนี้หินก็จะหมดอยู่แล้วฮะตอนนี้ หินจะหมดตัวแล้วอะดูดิ อย่างเงี้ยคือสุดยอดแล้วนะ คือแบบลำบากมากอะ เดี๋ยว part นี้ก็จะลงเหมืองเหมือนเดิมนะ ลงเหมืองทำไม เพราะว่า เราจะมีกระสอบใหม่ๆเพิ่มนะ ใช่ เดี๋ยวผมการทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน ตอนนี้หินก็หมดตัวแหละ แต่ผมต้องการลง mod เพิ่มมาเป็น mod แบบทุบของเดียวหายอะไรแบบเนี้ย แบบเพื่อเป็นการแบบ เราจะฟาร์มหินได้รัวๆนะผมว่าหินตอนนี้ในบ้านก็จะหมดเรียบร้อยแล้วนะ เพราะเรามาสร้างพวกเนี้ย หินหมดแล้วอ่ะหินไม่เหลือเลย ใช่ครับผมตอนนี้คือหินไม่เหลือเลย ผมต้องการหินมาก เดี๋ยวเราไปเช็คในบ้านว่าเรามีหินเหลืออยู่เท่าไหร่และอีกกี่แพ็คนั่นเอง อันนี้พวกดินนะผมระเบียบมาก หินพวกนี้น่าจะไม่สวยโอ้ยเหลือบล็อกเยอะเองเหรอต้องดูชั้น2นะ ตรงนี้เปล่าอันนี้โซนพวก อันนี้โซนข้าวเนื้ออะไรแบบนี้เนาะ หินอันนี้โซนไม้หินโอ้โห แต่ก่อนแบบหลายชั้นมากตอนนี้เหลือเท่านี้เองอะ เมื่อก่อนผมมีแบบโอ้ 3-4 แถวอะ4-5 แถวเลยแหละไม่ใช่ 3-4 แถวหรอก ผมจะตัดตอนนี้ผมวางบล็อกหินนี้หมดเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยฮะบอกว่าเสร็จแล้วแก้เสร็จดีกว่าครับนี้ คือใส่อีกไม่กี่บล็อกก็เสร็จแล้วนี่ ผิดอัน <laughs> ทุบผิดโอ้ยตายเอาโอ้โหเหรอช่องนี้อีกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ลืมดูเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ แบบชิวๆอ่ะ ทำไมชอบวางเลยอะไรแบบนี้เนี่ย เนี่ยอีกละอีกละคือไม่ชอบตัวเองวางเลยเลย โอเคเสร็จ แค่นี้นะฮะ คงไม่มีอะไรเหลือแล้วแหละ หินก็จะหมดแล้วด้วย อันนี้ผมไม่ตกแต่งเพิ่มละแบบเปลืองหินอะไว้แค่นี้แหละ อ้าว แบบนี้ประมาณผมจะปรับเป็น3 3 3 คูณ 3ด้วยว่ะ ใช่มานี้ โป๊ะ เอาออก เอาออกครับผมนี่ เป็นไง มักไปบ้านใหม่สวยมาก ตรงนี้อาจจะเป็นล็อกพอดี หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ตรงนี้ล็อกพอดีเลย ไว้ปิดไว้ปิดไว้ครับผม เก็บได้อยู่ เอาทุบข้างบนออกถ้าผมปรับเป็น5 คูณ 5เป็นไงวะ ลองเลย ว่าตรงที่มันแตกไปด้วยพื้นอ่ะ โอ้โห ไม่ได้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 แตกหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้แล้วใส่ออกแล้วเสาออก ว่า3 คูณ 3เหมือนเดิมนั่นแหละน่าจะดีสุด จะมืดแล้วอ่ะ มาแล้ว โอเค เราทุบตรงนี้ออก ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ไม่ได้ปักท็อตไว้อ่ะมืดตึ๊บเลย <laughs> เราไปนอนกันก่อนนะ ตื่นมาเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะ ลงเหมืองกันดีกว่าครับผม ฮะ เดี๋ยวพาทักทายไดโนเสาร์กันก่อนนะฮะบางทีคิดถึงนะครับ นี่ก็มีไตโกกับสามสักเขานะฮะแล้วก็ไอตัวเล็กของเรานี่ไอชะมด แล้วแมมมอสผมก็ทำการขยายครับผมนี่ขยายนิดนึงนะครับไม่ได้กว้างมากนะครับผม แล้วไปของกาลิมิมัสนะฮะตัวผู้ตัวเมียนะผมขยายนะประมาณ 2-3 บล็อกเนี่ยดันออกมาครับผมแค่นี้จำไม่ผิด คือตัวข้างบน แองคิโลซอรัสนะครับผม จำชื่อได้หมดบอกเลยพี่จำชื่อได้หมด โอ้ตัวโตมากไม่ได้ค่อยเห็นนี่โอ้โคตรใหญ่อะ ใหญ่เกิน โอ้ยตกเกือบ จะไม่อยู่บันไดไม่ทัน นั่นแหละ นะตอนต่อไป อ๋อตอนนี้ก็อ๋อไอ ไททานิชครับผมที่อ่านชื่อนะฮะถ้าเป็นไททานิชนะผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าไททานิชหรือเปล่า ทีเล็กเราผมก็อยากทำเป็นคู่นะแต่พื้นที่ไม่พอ ใช่เราน่าจะทำอีกฝั่งหนึ่งเอาใหญ่ๆประมาณเนี้ย น่าจะ2ตัวได้ครับแล้วก็คาโน่แค่นี้แหละ แล้วสองเรามีเท่าไหร่1 2มีกี่สายพันธุ์อะ1 2 3 4 5 6 7 8เพราะมัน8สายพันธุ์ปั๊บเป็นสายพันธุ์นะครับเป็นตัวนะครับ ผมจะว่าผมเหลือเอมเบอร์นะอีก3อัน แล้วก็เป็นหลอมมาเลยครับผม เราไม่มีฟอสซิลเหลืออะไรเลยเหรอ ผมจะคัดตัวอะไรเพิ่มดี เอาแคโรไหมเฮ้ยแคโรมีตัวเดียวโอ้ผมคัดมามอเพิ่มบ่ เฮ้ยจำไม่ได้นะ <laughs> ตัวเองทำอะไรบ้างนะเฮ้ยผมว่าผมปล่อยสเตโกไว้ดีกว่าเพราะสเตโกเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วสเตโกไหน ไหนเอ่ย ของเต็มตัวเลย เราก็สเตโกใส่ในนี้เลยครับผม ฟึบ แล้วก็ ตักน้ำ โอ้ลืมไปของเต็มตัว ทิ้งอะไรดีอะ ฮะ ไม่พอ <laughs> แล้วเอามาใส่ที่เพิ่มทีละถังแล้วกันโอเค เก็บเราจะเอาถังน้ำ โอเค ถังน้ำเต็มตัวมากโชว์เพื่อของล้นตัวตอนนี้ โอเค ฝากถังไว้ อาจจะครับสเตโก้ครับผมเอ้ยไม่ใช่ แองเคโล ขออภัยนะผมโอ้ยอาหารไม่พอต้องไปอาหารเราให้ซะแล้วโอเค โอเคผม เก็บมาแล้วของไปเก็บกันก่อนนะ แล้วก็ลงเหมืองกันต่อครับผม อย่างแรกเราต้องปล่อย3เขาก่อน ตอนนี้จะเป็นตัวเมียนะผมอยากได้ตัวผู้ ขอได้ตัวผู้แล้วกันวางไว้นี่ครับผม แล้วก็ แมมมอสเราผมต้องไปเก็บข้าวหน้าหลังก่อน คือแบบฟาร์มข้าวเราแบบต้องเก็บเองขี้เกียจมากเลยค่อยขี้เกียจตอนนี้ ขี้เกียจมากอะ เอาไปให้วัวเอาไปล่อวัวด้วยครับผมผมต้องการวัว1ตัวนะฮะ โอ้ตัวเดียวนะผม ขึ้นมา ต้องการแค่ตัวเดียวนะผม มาตัวหนึ่ง พอ ไป อย่าลงไปดิ แค่นี้ก็น่าจะเสร็จ ออกไปออกไปตายตายนะ ไม่ ตายไม่ออกมาไม่ออกไปก็ตาย โอเค เข้ามานี่มานี่ งั้นแหละ มาไอ้วัวน้อยไอ้วัวน้อย แมมมอสอยู่ตรงนี้นะครับ เราว่ามาก่อน มานี่มานี่ ผมไม่อยากตีถ้าตีเป็นมดตีฆ่าวัวต่อแน่ครับผม แล้วก็ฉี่ใส่วัวนะนี่ ต่อไปก็รอเวลาให้แมมมอสเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็มีแค่นี้แหละในการทำนะไม่ยากนะครับผม ผมจะ teleport ไปที่ฝั่งนั้นดีกว่าเพราะว่าลงเหมืองฝั่ง อีกอันนึงดีกว่าผมเพราะว่าแถวนี้น่าจะลงหมดแล้วนะ ฟึบ โอ้จำได้แล้วเราขาดอะไร เราขาดพวกเนื้อนี่เองอาหารไม่พอครับผม โอ้ดีนะเอาข้าวมาเผื่อตัวเองไว้นะฮะเพราะว่าเราทำขนมปังได้ สวยครับผม โอ้อันนี้เหลือว่ะ โอ้โหร้องโคตรดังอะ พาราซอแล้วผมเรียกว่าพาราซอฟอโรพัสอะไรนี่แหละผมจำชื่อโคตรยากอะชื่อไม่ได้แค่พาราซอละ พาราฟอโซฟอรัสอะไรเนี่ยผม <laughs> ชื่อโคตรยากเลย นะฮะ เนื้อชิ้นหนึ่งเราไปให้ ตัวพีเคป่ะผมรู้ตัวใหญ่แค่ไหนนะโอ้ ตัวโคตรใหญ่อย่างเนี้ย โอ้ชื่อว่าไทโรซอรัสครับผมไทโรซอ มันจะกัดผมอยู่หรือเปล่าผมเป็นเจ้านายนะ จะเอกโอ้โหชัดเจนชิบหายแล้วกู โอ้โหกัดโคตรแรงโอ้ตาย ไม่อย่าลูกพ่อขอโทษ พ่อขอโทษ เกือบ โอ้โหโคตรอันตรายเลย โคตรอันตรายเลยครับผมผมให้อาหารไดโนเสาร์เราดีกว่าเฮ้ยมันหิวอยู่นะเราจะให้แกะมันนะครับผม ฮะตัดมาตอนนี้ที่เราต้องเอาไอ้แกะนี้เป็นอาหารลูกของเรานะครับผม มา ดูจะได้อาหารแล้วเฮ้ยอย่าพึ่ง นี่บ่อน้ำมีอะไรสนุกสนุกพ่อจะพาไปเล่นน้ำลูกใช่แกะน้อยเฮ้ยนั่นกลัวอะไรวะไม่มีอะไรในบ่อน้ำไปกินน้ำกันเดี๋ยวพาไปกินน้ำใช่น้ำสะอาดไม่อยากกินน้ำเหรอลูกใช่พ่อพาไปกินน้ำ มึงลงไปมึงลงไปไม่ต้องขึ้น <laughs> เรียบร้อย <laughs> หักแล้วเรียบร้อย นะ ถือว่าเป็นตัวที่โคตรใหญ่เลยช่วงนี้ ตัวโคตรใหญ่อะ ตัวนี้คือยูทาแรปเตอร์นะก็ยังไม่ได้ทำเลยเรียกว่าอะไร ยังไม่ทำบันไดอะไรขึ้นไปเลยอะ ส่องดูหน่อยดิ ไม่กัดเราวะ ตัวโตแค่ไหนแล้วไม่ได้มานานแล้วผมโอ้สวยมากเพราะว่าตรงนี้น่าจะสวยสุดที่เราทำมาแล้วมั้ง เอา raptor หาย อ๋อ raptor หายเหรอ หรือมันตายอ่ะ หรือมันออกโอ้นี่ไง ยังอยู่ครับผม Velociraptor นะฮะ น่ะผมปลูกไว้โคตรสวยอ่ะอันนี้ หิวอ่ะ กินได้เหรอ เนื้อสุกกินเหรอไม่เคยเห็นนะ อ่ะโอเคผมก็ไม่มีอะไรมากขนาดนั้นก็ถือว่าประมาณนี้เราก็จะลงเหมืองกันแถวๆนี้แหละ ผมมีอะไรเป็นรอยแยกข้างหน้านะผมในแผนที่เราไปเจอกันนะครับผม ถือจะเป็นเหมืองใหญ่หรือเปล่าเหมืองใหญ่หรือเปล่า ไม่มีไม่ใหญ่เลยแล้วพอมีพออยู่ อ่ะเจอฟอสซิลเล็กน้อยแล้วก็ควรเอาไว้นะผม ตรงนี้มีลาวานะเราจะขุดลงไปข้างล่างกันเลยครับผม อุ้ยเกือบ เกือบลงไปช้าแล้วถ้าไปตกเลยเนี่ย ไม่ตกว่ะเยังดีอยู่ ว้าว ว้าว เชื่อไปเลย โอเค ข้างล่างมีลาวาเปล่า ผมจะประมาณ10 กว่าๆแล้วกัน ประมาณนั้นแหละ15 13นะครับผมก็จะมี diamond เยอะช่วงนี้ โอเค ปักท็อตไว้ด้วยนะ เช็คคุณลึกๆเช็คไว้ก่อนนะผม แล้วจักแพ็ก2แพ็กกับฟอสซิลอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ให้หนู ไหนที่จะไฟอ่ะพี่นะเอาถ่านหน่อยเพราะเราไม่มีถ่านใช่ไหม โอเคตอนนี้พอมีถ่านแล้ว ผมทำ pickaxe เหล็กไว้ด้วยว่ะ โอเค pickaxe เหล็กไว้นะโอ้ คิดถูกจริงมาแถวๆนี้ผมว้าววิ creeper มึงอะไรลงไปซะ ฮ่าฮ่าตาย โอ้ฟอสซิลด้านหน้าผมต้องไปเอาฟอสซิลสักหน่อยละ ฟอสซิลข้างล่างมีฟอสซิลโอ้ตรงนี้มีฟอสซิลเยอะว่ะ แต่ที่สุดก็ต้องเจอ amber แล้วครับผมเพราะเป็น ทำให้สกัดไดโนเสาร์ 100% นะ มีแค่นี้จริงๆใช่ไหมเช็คก่อน คือไม่อยากตก มีชั้นรองไหมโอเค โอ้โหมีแค่เดียว โอ้เข้ามาทำไมโอ้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับผม มาช่วงตรงนี้ใช่ไหม อ่าฮะ ปัก torch ก่อนปัก torch ก่อน อึ๊บ ฟอสซิลฟอสซิลมีอะไรอีก ข้างล่าง เราจะลงไปยังไงดี กับ ลงตรงนี้ดีกว่าครับผม มันไม่มีถังน้ำใช่ไหม ไม่มีจริงแล้ววะ โอเค โอเค ในน้ำระเบิดไม่เจ็บในน้ำระเบิดไม่เจ็บ เออ อะไร ติดบั๊กยังไง อุ้ยตกใจ เอาใจเอาไงเอาไง กระเจ้ามันแค่แบบระดับปลาซิวปลาสร้อยนะน้องพี่ระดับ professional บอกเลย เก็บ F3 ประมาณนี้ไหวเท่าไหร่วันนี้นะผมน่าจะมีเพชรใช่ เก็บไปหน่อยแล้วกันนะผมพวกนี้ เก็บไปเท่าหน่อย เราอุดลาวาก่อน โอ้โหมันยิงกันโดนช่วงบนขี้โกงว่ะ เดี๋ยวเจอเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้น้อง ไอ้น้องเดี๋ยวเจอโอ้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 ย ได้ได้ ได้ไอ้หนูได้ ไอ้หนูจะเล่นอย่างนี้กับพี่ใช่ไหมได้ ได้หนู ไอ้หนูจะเล่นแบบนี้กับพี่ใช่ไหม ได้พี่บอกเลยหนูได้ไอ้หนู ไอ้หนู skeleton เอาไงเอาไงเอาไงล่ะเอาไงล่ะฮ่าไงล่ะ ไฟเหรอ นะ ประมาณนี้ ถ้าจะลง ฟอสซิลละอุ๊บโอเค ฟอสซิลชิวๆตรงนั้นถือว่าจะมีเหมืองต่อนะตรงนี้ว่ะ มันเอายากกว่าตรงนี้ ว่ามันยากเกินเอื้อมอึ๊บ โอ้ยลงตั้ง วิได้ไง ember เจอแล้ว เนี่ยสิ่งที่เราต้องการ มีอะไรต่อไหมนี่ไง ember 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 ขอเยอะนะหนู ขอเยอะขอเยอะได้3 อัน ก็ถือว่าโอกาส ได้100 ตัวนะครับผมตอนนี้มี100ได้ 100% ไม่ใช่100 ตัวได้ 100% มา3 ตัวแล้วตอนนี้แต่ไม่การันตีกำลัง <laughs> อ๋อที่มัน คือกำลังตีว่าได้ 100% นะแต่ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะครับผม ไปต่อ ประมาณนี้เราต้อง ไม่แล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว มึงอีกแล้วโอ้มึงระเบิดฟอสซิลกูหายไปด้วย ไอ้ creeper เลว creeper เลว ขอหน่อยแล้วกัน เอามา ลาพี่ก็ไปด้วยครับผม ไม่ได้ใช้นะ น่าจำเป็นแหละ เหล็กออกมาแต่มาไม่เจอ diamond เลยอะ ใช่ คือเหมือนนี้ไม่มี diamond เลยยังไงนะ แต่ว่าเราจะไปมุ่งหน้าฝั่งนี้ดีกว่า เรามุ่งหน้าฝั่งนี้ดีกว่าผม โอเคโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปต่อ โอเคครับผมคือว่าจะเปลืองมาก คือว่ามันจะเปลือง เปลืองเหล็กเราจังเลย เอามา3 อันเลยแล้วกันนะผม เฮ้ยด้านหน้ามีอะไรบ้าง นี่ สวยเราเจมเบอร์อีกครับผม อีก2แม่ไอ้2ให้พี่เดินสะดวกเถอะ <laughs> ไม่ชอบ สวยเฮ้ยเจอเหล็กอีกด้วยว่ะ เรามุ่งทะลุไปแล้วกันโอ้โหพังหมดเลย ว้าวเจอเหมืองอีกขั้นหนึ่งใช่ ถือว่าดีเลยนะ ไม่มีฟอสซิลอะไรเลยเหรอ โอ้ เฮ้ยตรงนี้ฟอสซิลเยอะมาก เยอะจริง เกินไปเลยอะ ว้าว เกินไปเยอะเกินไปเนี่ยเยอะเกินไป เยอะเกินจริง เก็บไว้หมด เหล็กด้วยเริ่มขาดแคลนแล้ว เหล็กเริ่มขาดแคลนแล้วผม เอาเหล็กมาด้วยนะฮะ โอ้ สมบัติทั้งนั้นนะผมบอกเลย เรา โอ้โหไม่รู้จะไปทางไหนก่อนอะ จริง เยอะเกิน เอานี้มาด้วย ไหนดิ หาดูก่อน โอ้ลาวา ไม่กลัวสักเปล่า โธ่ อุ้ย เจอรางรถไฟนะ โอ้ผมไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานมากอะจริง ใช่ผม ไม่เจอแบบอะไรแบบนี้มานานมาก ไม่ใช่ ไม่ <laughs> ได้เอาอันนี้มาอุดเลย ให้มันลงลาวาไปเลย เทคนิคง่ายๆฮะ โอเค สำรวจหน่อยแล้วกัน โอ้โหเยอะมาก เยอะมากจริง เยอะจริงนะโอ้โหไม่ได้มาแบบนี้นะ คือว่าแพทนี้มีโล่หรือเปล่านะผมเล่นตัวเก่ามาก โอ้โหซอมบี้เยอะจังเลย โอ้ยไอตัวนี้ เฮ้ยซอมบี้เล็กว่ะผมไม่ชอบมากอะตัวเนี้ย โอเคระเบิดแล้วก็ตาย โอ้โห โดนลุม เจ็บ เจ็บนะเว้ย ปิดไว้ก่อน จะตายเอา หาก่อน คืออะไรเยอะมาก แค่นี้มันก็จะมาเนาะ อุดไว้คือแบบเยอะเกิน จริง เยอะเกินไปอ่ะ คือแบบมันจะมาทุกทิศทางไม่ได้ ใช่ จะมาทุกทิศทางก็เกินไป ครับผม จะมาทุกทิศทาง ถ้าคุณลงไปข้างล่างยังมีอะไรวะจริงอยากรู้อ่ะ อยากรู้อ่ะ ข้างล่างยังมีอะไร เป็นเหมืองต่อนี่เหรอ อ๋อ น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วแหละ ใช่ แมงมุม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 อะไร เมืองใหญ่มาก จริง ตายไปหนู โอ้โหฟอสซิลเยอะมาก เท่าไหร่ละ32จากที่ผมสำรวจมานะก็อาหารก็จะหมดแล้วนะเพราะว่าเรากลับกันดีกว่านะคือแบบสำรวจครบหมดแล้วไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอ่ะ <laughs> ขุดอะไรก็ไม่ได้ของเต็มหมดแล้วผมเราก็พอแค่นี้ดีกว่านะของเราก็ได้เยอะพอสมควรแล้วผม เราก็จะไปเจอกันอยู่ที่ บ้านกันเลยนะเพราะคลิปตอนนี้มัน50-60แล้ว50ไม่ใช่50-60สิแต่ว่า50ถึง1ชั่วโมงแล้วอ่ะผมขี้เกียจตัดเยอะใช่ เพราะว่าขอแค่นี้ก่อนนะคือผมเหนื่อยแล้วอ่ะนั่นแหละ แล้วเราไปเจอกันที่บ้านเลยผม ตอนนี้ก็ถึงที่เรียบร้อยแล้วผมก็คือว่าเหนื่อยมากปวดหัวมากตอนนี้ คือแบบ เราไปไกลมากก็ว้าวกลับกันเลยดีกว่านะ อ่ะโอ้ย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 อึ๊บ ถึงบ้านที่เรียบร้อยนะ เหนื่อยจัง เราก็จะมาหลอมฟอสซิลกันก่อนแล้วกันนะครับผม ใครอยากรู้ว่ามีตัวแล้วกดไลค์เยอะๆนะผมกระทืบไลค์นะ ตัวอะไรนะ ตัวเดิมๆนั้นนะผมโอ้ของเต็มอะ เรา คลิปนี้ผมว่าควรจบเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยให้ผมทำคลิปต่อไปนะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ